กราบเรียนประธานวุฒิสภา สมาชิกวุฒิสภา ผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ผมนายแพทย์จเด็จ ธรรมธัชอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ขออนุญาตกราบเรียนรายงานผลการดำเนินงานการสร้างหลักประกันสุขภาพแห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2564 ดังนี้ กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้จัดสรรงบประมาณในอัตราเหมาจ่ายรายหัว 3,719.23 บาทต่อประชากรผู้มีสิทธิ์ 47.644 ล้านคน โดยเป็นงบ บริการทางการแพทย์เหมาจ่าย 177,198.99 ล้านบาท และงบเพิ่มเติมเพื่อดูแลกลุ่มเฉพาะ 17,309.8 ล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 194,508.79 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 5.89 ของงบประมาณประเทศ และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้รับ งบประมาณ 142,364.82 ล้านบาทเพื่อจัดสรรให้หน่วยบริการที่จัดบริการ ซึ่งไม่ได้รวม งบประมาณค่า บุคลากรของหน่วยบริการภาครัฐ 52,143.98 ล้านบาท ในส่วนของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้รับงบประมาณเพื่อใช้ในการบริหารจัดการ 1,377.69 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 0.71 เมื่อเทียบกับงบกองทุนหลักประกันสุขภาพ สำหรับงบดุลและรายงานการรับจ่ายเงินของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในช่วงปี 2557 และ 2558 ในเวลาดังกล่าวสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนจึงไม่ได้ส่งให้กับสภาผู้แทนราษฎรและ วุฒิสภาในครั้งนี้จึงขออนุญาตนำ เรียนรายงานดังกล่าวมาพร้อมกัน พร้อมกับรายงานปี 2562 และ 2563 โดยในปี 2557 สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ได้รับรองอย่างมีเงื่อนไขในกรณีไม่เปิดเผยข้อมูลการจัดซื้อยาเวชภัณฑ์ อวัยวะเทียมและอุปกรณ์ทางการแพทย์จากองค์การเภสัชกรรมในรายงานการเงิน และการบันทึกรับรู้รายการลูกหนี้ค่าบริการทางการแพทย์กรณีฉุกเฉิน วงเล็บ EMCO ที่สำรองจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์ของกรมบัญชีกลาง รัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอื่นของรัฐ ซึ่ง ต่ำไปนะครับซึ่งได้มีการปรับปรุงรายการบัญชีตามข้อเสนอแนะ ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้ว และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้รับทราบในรายงานประจำปี 2558 ในปี 2558 สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินรับรอง รายงานทางบัญชีโดยไม่มีเงื่อนไข โดยให้ข้อสังเกต ในการปรับปรุงรายการจัดซื้อยา ตามข้อเสนอแนะปี 2557 และการแสดงรายการหนี้สินในหมายเหตุ ประกอบงบการเงิน ซึ่งสปสช.ได้ยกเลิกการบันทึกรายการหนี้สินตามข้อเสนอแนะของสำนักงบประมาณสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้ว สำหรับปี 2562 และปี 2563 สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้รับรองรายงานโดยไม่มีเงื่อนไข โดยให้ความเห็นต่องบดังกล่าวมีความถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐ สำหรับรายงานการเงินปี 2564 สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้รับรองรายงานโดยไม่มีเงื่อนไขเช่นกัน ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาตามมาตรา 43 ของพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สำหรับผลการดำเนินงาน ปี 2564 สรุปพอสังเขปได้ใน 5 ประเด็นดังนี้ การเบิกงบประมาณสำนักงานได้ดำเนินการเบิกจ่ายงบกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้กับหน่วยบริการที่จัดบริการจำนวน 144,252.95 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 101.33 จากงบประมาณที่ได้รับ 142,364.82 ล้านบาท โดยยอดเบิกจ่ายงบ สูงกว่ารายรับจำนวน 1,888.14 ล้านบาท ได้มีการขออนุมัติใช้จ่ายจากบัญชีรายได้ สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายสะสมในหมวดเงิน บริการผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเอดส์ ในรายการ ผู้ ชดเชย ไตและ รายการสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิง ส่วนผลการเบิกจ่าย งบบริหารจัดการสำนักงานได้เบิกจ่ายจำนวนทั้งสิ้น 1,377.69 ล้านบาทคิดเป็น 100% ในด้านประสิทธิผลการดำเนินงานเทียบกับเป้าหมายที่ได้รับงบที่เทียบกับเป้าหมายงบประมาณที่รับจัดสรร จากการดำเนินงานพบว่าผู้มีสิทธิ์เข้าถึง เปรียบเทียบกับเป้าหมายได้แก่การใช้บริการผู้ป่วยนอก 161.712 ล้านครั้งจากเป้าหมาย 174.299 ล้านครั้ง การใช้บริการผู้ป่วยใน 5.755 ล้านครั้งจากเป้าหมาย 6.64 ล้านครั้งคิดเป็นร้อยละ 87 ผู้ติดเชื้อ HIV และผู้ป่วยเอดส์ได้รับยาต้านไวรัสอย่างต่อเนื่อง 289,116 คน จากเป้าหมาย 1,704 คน คิดเป็นร้อยละ 106 กลุ่มเสี่ยงได้รับการป้องกันการติดเชื้อ HIV 80,382 คนจากเป้าหมาย 72,500 คิดเป็นร้อยละ 111 ผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงได้รับการตรวจคัดกรองรักษาเพื่อควบคุมป้องกันภาวะแทรกซ้อนจำนวน 4 ล้านคนจากเป้าหมาย 3.7 ล้านคน คิดเป็นร้อยละ 108 ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังได้รับการบำบัดทดแทนไต 69,208 จากเป้าหมาย 63,815 คิดเป็นร้อยละ 108 ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงกลุ่มติดบ้านติดเตียงได้รับการดูแลตามแผนการดูแลรายบุคคล 186,284 คน จากเป้าหมาย 139,674 คน คิดเป็นร้อยละ 133 และผู้ป่วยเข้ารับบริการปฐมภูมิในคลินิกหมอครอบครัว 2.93 ล้านครั้งจากเป้าหมาย 2.68 ล้านครั้ง คิดเป็น 109 ในการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบได้มีการดำเนินการเสริมนโยบายลดความแออัดในโรงพยาบาลบริการสุขภาพวิถีใหม่ นโยบายเว้นระยะห่างทางสังคม ได้แก่ ให้บริการด้านร้านยาใกล้บ้านในผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงหอบหืดจิตเวชซึ่งมีโรงพยาบาลเข้าร่วม 141 แห่งร้านยาร่วมให้บริการ 682 แห่ง มีผู้ป่วยรับบริการ 75,709 ครั้ง การจัดส่งยาเวชภัณฑ์ทางไปรษณีย์มีโรงพยาบาลดำเนินการ 167 แห่งให้บริการผู้ป่วย 698,881 ครั้งหรือ 344,670 คน เพิ่มบริการสาธารณสุขทางไกลที่เรียกว่า Telemedicine มีโรงพยาบาลเข้าร่วมให้บริการ 35 แห่ง ผู้ป่วย 73,338 ครั้ง บริการตรวจให้บริการการเจาะเลือดและแลบนอกหน่วยบริการมีโรงพยาบาลเข้าร่วม 16 แห่ง จำนวนให้บริการ 29,592 ครั้ง จัดให้มีระบบบริการผ่าตัดในวันเดียวกับมีโรงพยาบาลเข้าร่วมบริการ 148 แห่ง บริการทั้งสิ้น 22,705 ครั้ง มีการผ่าตัดโดยผ่านกล้องในการให้บริการเพื่อแผลเล็กและกลับบ้านได้เร็ว มีโรงพยาบาลเข้าร่วม 113 แห่งให้บริการ 16,810 ครั้ง นอกจากนี้ในปี 2564 ก็ได้มีการเพิ่มบริการในส่วนต่างๆได้แก่พยาบาลผดุงครรภ์บริการกายภาพบำบัดที่คลินิกกายภาพบำบัด บริการให้ยาเคมีสำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่บ้านในผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ บริการล้างไตด้วยเครื่องอัตโนมัติที่เรียกว่า APD เป็นต้น ผลลัพธ์และผลกระทบต่อระบบหลักประกันจากการสำรวจความพึงพอใจของประชาชนผู้ให้บริการพบว่าความพึงพอใจในประชาชนมีความพึงพอใจต่อระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติร้อยละ 97.1 เมื่อเทียบกับในปี 2565 ซึ่งสูงขึ้น 2565 97.7 ร้อยละ 97.7 นะครับผู้ให้บริการมีความพึงพอใจร้อยละ 80.9 ในปี 2564 องค์กรภาคีมีความพึงพอใจร้อยละ 92.3 อย่างไรก็ตามทางสำนักงานได้มีการติดตามผลกระทบต่อครัวเรือนนะครับในเรื่องของภาวะวิกฤตทางการเงินจากค่ารักษาพยาบาล พบว่าในปี 2564 มีผู้ได้รับผลกระทบ 475,500 ครัวเรือนคิดเป็นร้อยละ 2.1 ซึ่งตัวเลขดังกล่าวยังต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนดว่าไม่เกินร้อยละ 2.3 และได้การจากการติดตาม ครัวเรือนที่กลายเป็นครัวเรือนยากจน จากการรักษาพยาบาล ลดลง เหลือร้อยละ 0.22 หรือ 49,000 ครัวเรือนในปี 2564 จากเป้าหมายร้อยละ 0.47 อย่างไรก็ตามในการดำเนินงานสร้างหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าให้กับประชาชนยังคงมีอุปสรรคความท้าทายในระบบ ที่ผ่านมาในปี 2564 อันเนื่องจากประเด็นแรกได้แก่เรื่องสถานการณ์โควิดทำให้บริการบางอย่างไม่สามารถให้บริการตามเป้าหมายได้ 2. ประชาชนบางกลุ่ม กลุ่มด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบาง ทั้งคนยากจนในเขตเมืองคนเร่ร่อนคนไร้บ้าน ยังอาจจะมีปัญหาในการเข้าถึงบริการและการใช้สิทธิ์ นอกจากนั้น ยังมีความท้าทายในเรื่องการพัฒนารูปแบบการเบิกจ่าย ที่หน่วยบริการต้องการให้มีการเบิกจ่ายที่รวดเร็วมีประสิทธิภาพลดความเสี่ยงทางด้านการเงินของหน่วยบริการลง นอกจากนั้นยังมีเรื่องของความพร้อม และความยืดหยุ่นในการปรับตัวเพื่อรองรับสถานการณ์เปลี่ยนแปลงต่างๆในภาวะ ปกติและภาวะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วอีกทั้งการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีการใช้ระบบที่เรียกว่า Big Data ในการเพิ่มประสิทธิภาพ ก็ยังคงเป็นความท้าทายในการที่จะนำข้อมูลดังกล่าวมาช่วยสนับสนุนในการเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงบริการ และ นอกจาก ความท้าทายดังกล่าวก็ยังมีการ ความท้าทายในการที่ต้องการเพิ่มความเข้มแข็งของระบบบริการปฐมภูมิบริการสุขภาพในชุมชนและเพิ่มความรอบรู้ของประชาชน ที่ ต้องการให้ประชาชนยกระดับการดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นนอกจากนั้น ยังมีความท้าทายในการยกระดับระบบหลักประกันสุขภาพของประเทศให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปสาธารณสุข ที่กำลังดำเนินการต่อไปทั้งหมดผมขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นต่อครับท่าน ประธานวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภาและท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านดังนี้ครับขอบคุณมากครับ